ากฝนตกลงมาแห้งๆแล้วพี่น้องเฮามาเบิ่งเห็ดบัดนี้ เห็ดเฟียงกำลังออก เห็ดเฟียงหมอลำบอยปลูกนี่แหละแต่ว่าบ่ได้ตั้งใจว่าสิปลูกดอกเอาเฟียงมาลงให้ปลามันนั่งเกิดเอาเอง เก็บไปแล้วที่สุดหนึ่งพี่น้อง บัดนี้เหลือสุดสองบัดนี้ มาพี่หยับมาพี่เฟสซี่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำบัดนี้ ขันมันหน่อยเฮากะซุปขันมันแกงเฮากะ โอ้ขันมันหน่อยเฮากะซุปขันมันหลายเฮากะแกง อันนี้สิเป็นเห็ดเฟี้ยงเกิดเองตามธรรมชาติเกิดน้ำคู่สา พี่น้องเบิ้งนี่เป็นหยัง มันดอกใหญ่เติบอยู่ดีเนาะนี่ นี่เฟสซี่ให้พี่น้องเขาเบิ้งได้นี่ เดี๋ยวเสียวหยาออกก่อนนี่
ป้าดอีดีเด้อ
นี่ เบิ้งมื้อนี้มันสิได้ซุปหรือมันสิได้แกง นี่ให้พี่น้องเขาเบิ้งได้นี่เฟสซี่นี่ นี่เป็นเห็ดเฟี้ยงแท้ๆบ่แม่นเห็ดเฟี้ยงพลาสติกนี่พี่น้องนี่บ่ได้เอามาเหน็บใบนี่นี่ มันเกิดเองตามธรรมชาตินี่โอ้ดอกนี่มาดอกใหญ่แท้ นี่ อ๋อมีลูกมานำนี่ตอดปอดอยู่นี่ โอ้ ผ่านไปแล้วพี่น้องดอกหนึงอันนี้เอาอยู่บ่เฮ้ยเฟสซี่เอารถเนาะ
เอาโลด
มันได้เก็บขึ้นมาหรอ นี่ เอาเกิดอีกแล้วบัดนี้แล้วปลูกแล้ว นี่พี่น้องดอกหนึ่ง
อุ้ยอีโตยังอ่ะ
คือมันสิมีดอกเดียวท่านติ
ขี้โก
ขี้โกน้อย นี่ได้ดอกหนึงแล้วนี่โอ้ยดอกหนึงก็เต็มถ้วยแล้วเฟสซี่
นั่นอีกดอกหนึ่ง
ใส่อีกดอกหนึง
นั่นแม่นั่นแม่ นั่นนั่น
บ่นี่นี่มันเห็นดอกหนึงอยู่ซื้อนี่ไหม ใส่หลังเหรอ มันละไปนี่เด้
ใส่
นี่พี่น้องอยู่ในพี่ดิ
โอ้
นี่ดิ
นี่หน่อย
เออนี่ก็แม่นเห็ดตัวนี่ หั่นดิ เห็ดเฟี้ยงครับผมพี่น้องนี่อันนี่ไข่มันจะเป็นกลมๆจังซี่ล่ะไข่มัน นี่เปิดเบิ่งอีกกันนะมีอีกบ่ หมดแล้วสิเป็นมันสิมาลีๆอยู่นำหมู่นี่ล่ะ หมด นี่ดอกหนึงพี่น้องบัดนี้ นี่ มันอยู่ในพี่ตีละ เพชรซี่เบิ่งดูพี่
มีสองดอก
นี่ดิเออสองดอกน้ำกันนี่ พุ่น
ป้า
นี่อันนี้ลูกมันอีกนี่ดอกหนึ่งว่าท่านได้เกิด มันเป็นไข่อยู่นี่ เฮ็ดเฟี้ยงบาคักล่ะพี่น้องนี่ สิบ่ได้ป่นติเฟชชี่มันคือหน่อยแท้
สามดอกป่นอิ่ม
นี่ไข่มันครับผมพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาก็สิบ่เอาเมียนำดินี่ เพราะว่าเอาเมียมันก็กินบ่ได้เฮาต้องฝังลงนี่อีก
ปลูก
ปลูกไว้นี่อีก เอากบไว้นี่ นี่ พี่มาเบิ่งดอกพี่กำลังตุ่มมูลูมิลี่ขึ้นมาอยู่นี่พี่น้องนี่ พี่เฟชชี่ย่างมาทางพี่กันน่ะ นี่ นี่เดี๋ยวละ เห็นปะเพชร โอ้ยเหีย มีเอง โอ้ย กำลังว่าสิโซ่ว่าแต่
ครับ
นี่
แตกซ้ำ
เออ แตกซ้ำพี่น้องเอ้ย มันต้องได้เปิดหาครับผมพี่น้อง มันต้องได้เปิดหานำเฟี้ยงนี่ล่ะ เปิดไปเรื่อยๆ สิได้แกงอยู่ดอกติ
มันสิมีหลายอยู่บ่
บ่ได้ไปเก็บเห็ดอันโคกนำเพิ่นก็หาเก็บเห็ดเฟี้ยงเจ้าของนี่ล่ะ หานำหมู่นี่แหละครับผมพี่น้อง มันสิคอย แต่มันมีมันก็สิ ผู้ผู้พี่พี่รถดอก
ผู้อยู่นั่น
อ้าว สง